โอเคครับผมอาจารย์มานะหมานแล้ว สุดยอดสุดยอด
มามานี้อาจจะโดนลาบคุกก็ได้ครับ
เอ่อหมายนี้หมายสามกุกใช่ไหมครับ
ลาบคุกครับ
โอเคครับผม
ตามกันมานานแล้วยังไม่เคยได้
นี่ครับผมสามกุกเสียงอะไรครับผม
เที่ยงกลางไปใหญ่ครับ
เสียงกลางไปใหญ่
ตามเต็มเปรี้ย
เต็ม จับมับเลยใช่ไหม
อ่าครับ
ไอ้นี่ผมต้องขึ้นปอกขาไว้ใช่ไหมเนี่ย
อ่าต้องรอลุ้นครับว่าจะใช้ตามคุกไหม
อืม เราก็เราไม่ได้ เราไม่ได้ยินเสียงมันไอ้นี่นะ โอเคครับผมหมายสามกุก แต่ก็ต้องลุ้นกันนะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิว นกเฉลยตัวนี้ของเจ้าเมสซี่เจนะครับผม อาจารย์มานะดูหนวดแมวเป็นไหม
มันก็เป็นรถแมว มันจะมีแซมแซม
ไอ้
แซมข้างๆไง
ไอ้นี่มันตาเล็กดีนะ เม็ดขาว ไอ้ของมันใช่นกฝึกเหรอของอาจารย์ทำไมมันขันดีจัง
นกพึกเนี่ยลูกนกผมเลี้ยงไว้แล้วผมไปให้พี่ชายผมเลี้ยงไง
อ่า
พอดีผมไม่มีนกเล่นนี่ก็เขาเอาเอาเอาไปกลับไปเล่นเอาไปหัด
ไปขอที่ไหนจุดรุ่นแล้วไอ้บ่อพลอยนั่นใช่ไหมหรือ
ไม่ใช่อันนี้มี
แถวนี้
อันนี้มีโอ้วันนี้ธรรมดาถ้าเกิดเข้าส่งค้าน้ำมันไหมผม ผมจะพาไปนู้นเลยไปวังกุ้มบ่อพลอย
อ๋อ
เพราะว่าเขามีนก
อ่ะ
เลยก็ไว้
อ๋อตกใจหมดนึกว่ามาฟังไหน ไปได้อยู่นะแค่นี้
ทางนี้ไม่ค่อยมีใครมาครับ ผมยังแปลกใจที่ว่าขึ้นปุ๊บมันขั้นเลยเนี่ย มันเป็นลูกลูกเพาะพวกไง
อืม อืม โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วครับ ก็สำรวจแล้วครับหมกซับไม่มีนะครับผม บัวแต้มก็ไม่มีครับผม แต่หมายนี้ที่เด็ดของอาจารย์มานะนะครับ ต้องขึ้นปอกขาไว้ว่าใช่สามกุกเต็มหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับ อี พี นี้ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วเรา ลุ้นแต้มต่อไปนะครับผมต้องขอบคุณอาจารย์มานะ ที่เป็นไกด์พาต่อนะครับสองอาทิตย์ติดอาทิตย์ที่แล้วก็ได้เสียงใหญ่ทั้ง นกเขาใหญ่นกเขาเล็ก เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะต้องจับเสียงใหญ่นกเขาเล็กให้อาจารย์มานะเลี้ยงสักตัวแล้ว ซี อาร์ เซเว่น จะทำได้หรือเปล่าเป็นสิวด้วย โอเคครับผม อี พี นี้ขอจบแค่นี้แล้วก็ ลุ้น อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ เอาลูก เอาลูก